Yeah. Came at seventeen. Damn. Give me my money. Give me my money.
จ้าเอ๋พี่น้อง มาพอกันกับปุ้ยอุดรลูกจ้างพาเพื่อนอีกแล้วเด้อเป็นไงเนาะคนกลับบ้านม่วนบ่กลับบ้านกับกลับบ้านกับซองม่วนบ่พี่น้องบ้านเฮามาพี่น้องมื้อนี้ปุ้ยอุดรได้ตำโคราชมาพี่น้อง นึกอยากกินออกกะมานึกอยากกินก็เล่นซื้อมาถุงนึงกับแกงหน่อไม้พี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเด้อผู้ใดท่านได้กินข้าวมากินได้ตำโคราชกับปุ้ยอุดรเด้อพี่น้องเด้อผักกับบ่มีหยังหลายหรอกพี่น้อง ใบกวางตุ้งผักกวางตุ้งพี่น้อง ในการต้นหอม กระเฉดแบบผักกระเฉดมะระขี้นกพี่น้อง มามามากินข้าวมาขี้ข้านเว่าหลายไก่ไม่ละสิบบาทซื้อมาสองไม้มื้อเช้านี่พี่น้อง มาเด้อผู้ใดมาบ่ทันได้มีหยังกินมากินข้าวกับผู้อุดรเด้อพี่น้องเด้อซื้อ ซิมไก่อืมใส่มือเนาะพี่น้องเนาะอืมอืมอืมทึ่งเสียงดังเพราะอย่างวุ่นพี่น้อง อืมออกกาไม้เมื่อยๆกินเผ็ดๆพี่น้องสวงนี่เว้ยเข้างานกาดึกมา เอาลืมแกงหน่อไม้ แซ่บ ปุยอุดรแซ่บอีกแล้วมันบอกคนกลับบ้าน กลับบ้านไปยามพ่อยามแม่ เอาของฝากมาฝากกันเด้อผู้ใด กลับบ้านมานะ <laughs> ยี่สิบบาทด้วยกันพี่น้อง อืม อืม ลูกแซ่บค่ะ เมื่อแล้วพี่น้อง ก็สั่นกัน ซ้ำนี่แหละเด้อพี่น้องเด้อปุ้ยกินมากินเป็นหมู่พี่น้องซื่อๆเดี๋ยวสิไปกินข้าวต่อ สั้นแล้วพี่ปุ้ยอุดรก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้แหละเด้อพี่น้องยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปุ้ยอุดรหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเด้อเด้อ จังใดเรามื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละเด้อบ๊ายบาย